สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลและลัคนาตุล ในเดือนธันวาคม 2563 ครับ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายนะครับของปี 2563 เป็นโค้งสุดท้าย เป็นการจากลาปี 2563 ที่วุ่นวายแล้วนะครับ ยังไงก็ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ในปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคมกันเลยนะครับ ว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีตุลบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์มาให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายกันเลยนะครับในรอบปี 2563 นี้ จะมีการโคจรยกย้ายอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในภาพรวมนะครับมีการโคจรยกย้ายของดาวต่างๆ 5 ดวงนะครับ แล้วก็มีดาวพุธนั้นโคจรยกย้าย 2 ครั้งนะครับ จะไประไมคล้ายกับเดือนพฤศจิกายน 2563 คือเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับ มีการโคจรยกย้ายราศี 5 ดวงเหมือนกัน แล้วก็ดาวพุธย้าย 2 ครั้งเหมือนกันเลยนะครับ แต่มีการโคจรยกย้ายของดาวต่างๆ นั้นแตกต่างกันนะครับ ดังนี้ ก่อนอื่นเรามาดูที่ดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีเกิดกันก่อนนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยตอนแรกอยู่ในราศีตุลเป็นเกษตรนะครับหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงนะครับของดาวประจำตัวคือวาสนาของเราเข้มแข็งแล้วเป็นการผ่านจุดเริ่มต้นในรอบปีนะครับ เพราะว่า ดาวประจำตัวทับลัคนั่นเองหรือทับราศีเกิดเนี่ยเป็นประตูด่านแรกนะครับในการเปลี่ยนแปลงของปีนี้นั่นเองนะครับ ในวันที่ 12 ธันวาคม 2563 จะเข้าสู่ราศี พิจิกนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ 1-11 ธันวาคมเนี่ยเล็งกับดาวมฤตยูนะครับ ก็ระมัดระวังให้ดี เพราะว่ามันเป็นดาวอาเพศอภัยที่อยู่ในภพตรงกันข้าม หมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา และก็รวมถึงศัตรูคู่แข่งขันได้ด้วยนะครับ ก็หมายความว่า ศัตรูคู่แข่งขันหรือคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยอยู่เล็งกับตัวเรา หมายความว่าเขาอยู่ในสายตาของเราหมด แต่เขา ก็เห็นเราในสายตาเหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นว่ามันจะรู้ทันกันนะครับ มันจะสามารถแก้ไขอะไรได้ยาก หรือเราจะ control ค่อนข้างยาก เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวทางโหราศาสตร์บอกว่าดาวแห่งอาเพศอาภัยนะครับ แต่ผมไม่ได้มองถึงเรื่องของอาเพศอาภัยขนาดนั้น ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการค้นคว้าการวิจัยการ สืบค้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าเราต้องค้นเขาให้ได้ เราต้องมองเขาให้ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือเป็นลักษณะของศัตรูด้วย ก็แปลว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ที่คำเก่าที่เขาได้กล่าวกันมาแต่โบราณโบราณเนี่ยนะครับ ก็ถูกต้องเลย ส่วนคู่ครองหุ้นส่วนใครที่โสดเนี่ยพยายามมองให้ดี นะครับ มองเขาตั้งแต่แรกให้ทะลุเลย เพราะไม่งั้น จะเกิดผลเสียตามมาในภายภาคหน้าหรือในอนาคตได้นะครับ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ อยู่มาแล้ว 5 ปีครึ่งนะครับเหลืออีก 1 ปีครึ่งนะครับ จากนี้ไป ซึ่งจะไปสวนกันกับดาวราหูอีกครั้งนะครับในปลายราศีเมษนะครับก็จะทำให้ เกิด จุดเปลี่ยนแปลงระดับโลกแล้วก็ระดับตัวเราผลกระทบมาถึงตัวเราด้วยนะครับมันก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ คือดาวมฤตยูเนี่ย7 ปีอยู่1ราศีนะครับแล้วก็ครบรอบที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้คือ60 ปีนะครับดังนั้นเนี่ย โอ้มันยังไม่เคยเกิดในบาง คนในชีวิตนี้เลยนะครับอย่างเช่นราศีเมษเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ผมยังไม่เกิดเลยนะครับยังไม่ครบเลยอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย มันเพิ่งมารอบแรกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าก็คงจะทำให้คือดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ถ้าใครอายุยืนหน่อยก็จะ2 ปีอาจจะได้อยู่2 ครั้งนะครับที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ว่ามันอยู่เหลื่อมราศีขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ มันจะเกิดการพลิกผันในเรื่องของคู่ครองเยอะมากนะครับในตอนย้ายครั้งนั้นยังไงก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับติดตามอีก1 ปีครึ่งนะกว่าจะมีการพยากรณ์ครั้งนั้นก็ กดกระดิ่งติดตามเอานะครับแต่จะมีการโคจรถอยหลังเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับก็ประมาณอีกประมาณ1 ปีนะครับก็เดี๋ยวติดตามรับฟังกันตอนนั้นแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูการโคจรยกย้ายราศีของดาวดวงอื่นๆบ้างในเดือนธันวาคม 2563 กันเลยนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดบ้างเรามาดูดาวใหญ่ดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ย จะโคจรย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นนะครับของดาวเสาร์ส่งอิทธิพลทั้ง 12 ราศีนะครับในทางที่ดีขึ้นส่วนคนราศีตุลก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ในภพพันธุของคุณหมายความว่าเป็นเกษตรเนาะก็คือพันธุทับตัวเองก็กลายเป็นว่า คุณจะมีหลักมีฐาน มีครอบครัวนะครับที่ดีขึ้นหมายถึงว่าคนที่โสดจะได้คู่นะครับ ขอโทษนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วจะได้มีเกณฑ์การแต่งงานการครองเรือนนะครับการที่จะเป็นครอบครัวหรือบางคนจะได้ลูกก็ได้นะครับหมายถึงว่า มั่นคงเป็นครอบครัวนะครับเป็นปึกแผ่นขึ้นมาด้วยก็หมายความว่าในสิ่งที่เราเพียรพยายามมาทั้งชีวิตเนี่ยเราจะสำเร็จในคราวนี้ก็หมายว่าเราจะ สร้างรากฐานของเราเราจะมีรากฐานที่เข้มแข็งขึ้นนะครับหรือเขาเรียกว่ามีอสังหาต่างๆบ้านรถที่ดินพวกนี้จะได้จับต้องเป็นรูปธรรมแล้วในคราวนี้นะครับทุกครั้งมันยังเป็นแค่นามธรรมนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พฤติกรรมพฤติการการเลือกความคิดและการกระทำของเราด้วยนะครับเป็นตัวตัดสินไม่ใช่ว่าเกิดราศีตุลลัคนาตุลเหมือนกันแล้วทุกอย่างจะเหมือนกันหมดไม่ใช่เราต้องดูก่อนว่าคนบางคนเพิ่งเริ่มต้นเองหรือบางคนยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่มันไม่มีทางจะเป็นปึกแผ่นได้หรอกครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเดินมาถึงณ จุดใดของ วาสนานะครับแต่บางคนอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินเพื่อไปสร้าง บ้านรถที่ดินก็ได้นะครับหมายถึงว่ามีบ้านมีรถมีที่ดินได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นชนิดหนึ่งเพราะดาวเสาร์เนี่ยอยู่2ปีครึ่งนะครับไม่ได้อยู่แค่ว่า5ธันวาคมปุ๊บจะได้ทันทีไม่ใช่นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยชอบความชัวร์ไม่ชอบอะไรที่มันไม่มีหลักมีฐานหรือไม่เป็นเกณฑ์ที่ทำให้มันจะ อยู่รอดมั่นคงได้เพราะว่า มันโคจรช้าเลยทำให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะได้รับผลที่ดีสถาผลยาวนานในอนาคตนั่นแหละนะครับ ต่อไปดาวพุธนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่2เข้าสู่ราศีธนูในวันที่12ธันวาคม 2563 ช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ในราศีพิจิกก่อนนะครับก็คือภพการเงินก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเป็นอยู่ธาตุน้ำนะครับดาวพุธอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับถือว่าดีก็ถือว่ามีน้ำเมตตาบางสิ่งบางอย่างใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพบปะผู้คนก็จะได้ความสนใจแล้วก็มีการ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อโคจรเข้าสู่ราศีธนูในภพศาสตร์ชะนะครับก็แปลว่าการสื่อสารเหมือนเดิมนะครับการติดต่อต่างๆแต่เป็นประมาถึง ค่อยเป็นค่อยไปหรือจะเป็นลักษณะของการ ไม่ประจำนะครับก็คือมันจะมาหายๆนะมันก็จะแบบว่า แต่มันอยู่แค่ไม่ถึงเดือนเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการย้ายราศีในช่วงปลายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับแต่เป็นประเนาะก็แปลว่าไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสังคมอยู่ค่อนข้างมากอยู่นะครับหมายความว่าเหมือนกับมาแล้วก็จากไปอะไรประมาณนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นการค้าเนี่ยก็แปลว่าลูกค้าจะเข้าในช่วง นั้นแหละแต่ว่า หลังจากนั้นก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับต่อไปดาวศุกร์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับ บอกไปแล้วเนาะ ก็คือดาวประจำตัวในวันที่12ธันวาคมเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะก็ไปตกการเงินนะการเงินเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับตัวเองไปตกการเงินแปลว่าตกอยู่ในกองเงินกองทองนะครับ แต่มันอยู่ในเรือนอังคารเป็นประเหมือนกันนะครับแปลว่าไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยที่จะได้แบบ เป็นล่ำเป็นสันสักเท่าไหร่หมายความว่า เราต้องกอบโกยในบางจุดในบางโอกาสแต่อยู่แค่เดือนเดียวก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็แปลว่า มือขยาวเสาได้เสาเอาประมาณนี้นะครับก็แปลว่าพยายาม มองเห็นลู่ทางให้ได้แล้วเราก็จะได้เงินได้ทองจากตรงจุดนั้นนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ ถ้าคนทำงานประจำเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับแต่คนที่เกี่ยวกับเรื่องของพ่อค้าแม่ขายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเห็นต่างเห็นชัดหน่อยนะครับในช่วงจังหวะต่างๆในแต่ละวันนะครับ ก็จะเกิดผลในทางที่ได้เงินได้ทองที่มากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปดาวอาทิตย์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เข้าสู่ราศีธนูนะครับตอนแรกอยู่ในการเงินพอเข้าสู่ธนูเนี่ยเป็นภพสังคมแปลว่าคุณจะเด่นมีชื่อเสียงมีการได้รับเครดิตนะครับต่างๆในเดือนนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็หมายความว่า มีเครดิตที่ดีในการเรื่องของ การเงินหรือจะเป็นลักษณะของมีเครดิตมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับตัวเองโดดเด่นมากนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าท่ามกลางสังคมโดดเด่นที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเราจะชายอะไรประมาณนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปครับ ต่อไปดาวอังคารนะครับ เดี๋ยวเอาดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์เนี่ยในตอนแรกนะครับไปตกการเงินนะครับก็แปลว่าร้อนเงินก็หมายความว่าบางที อยากได้อะไรต้องเอาให้ได้คือรีบในการจับจ่ายใช้สอยเกินไปอยากได้อะไรเราต้องสอยมาให้ได้อะไรประมาณนี้ระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับพยายามตั้งเป้าหมายก่อนแล้วค่อยๆเก็บอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับหมายความว่า เก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไป กองไว้ส่วนหนึ่งเพื่อให้เดือนหน้าเก็บทบมาแล้วค่อยไปซื้อเพราะว่าเราจะไม่ได้ไม่ ติดขัดเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเป็นการวาง mission ในแต่ละเดือนไว้ว่าโอเคสะสมไปเรื่อยๆดีกว่าเก็บทีเดียวซื้อหมายถึงว่าเงินเดือนเราสมมติว่า 10,000 บาทถูกไหมครับ แล้วของอยากได้เนี่ย 10,000 ก็กลายเป็นว่าเราทุ่มตัวลงไปหมดเลยกลายเป็นว่าเราจะไม่เหลือเงินเก็บถูกไหมครับก็กลายเป็นว่ามันเสี่ยงเกินไปเราก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเดือนนี้เก็บ 5,000 แล้วก็อีก 5,000 เอาไป เก็บออมไว้แล้วก็ในเดือนหน้าก็เก็บอีก 5,000 นะครับให้มันได้ครบหมื่นเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปหรืออาจจะทีละ 3,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่ให้มันเงินอยู่กับเราได้นานกว่าแล้วเวลาช็อตเวลาฉุกเฉินเราจะได้มีเงินตัวเนี้ยเอาไปหมุนก่อนอะไรประมาณนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราซื้อไปปุ๊บเราขาดทุนทันทีเลยในเดือนถัดไปหรือเราต้องใช้เงินอะไรประมาณนี้นะครับมันจะวุ่นวายอะไรประมาณนี้เนาะต่อไป มันจะดีขึ้นนะครับในช่วง 16 ธันวาคมเป็นต้นไปต่อไปดาวอังคารนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีแล้วเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยเดินถอยหลังจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมตุลาพฤศจิกานะครับแล้วก็จะเดินดีในช่วง 27 ธันวาคม 2563 นะครับเดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษเป็นตำแหน่งเกษตรที่ความเข้มแข็งนั่นเองนะครับใน ภพปัตตนินะครับคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาเข้มแข็งขึ้นละกลายเป็นว่า จะได้รับผลดีได้รับจาก สิ่งดีๆจากสิ่งเหล่านี้คู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาต่างๆเนี่ยจะทำเงินทำทองให้เรานะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์จะดีนะครับเป็นลักษณะที่เข้มแข็งขึ้นแต่ระวังเราจะต้องแบบว่า เข้าหาเขาหรือเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่ายอมเขาหน่อยเพราะว่าเขาเข้มแข็งกันไปว่าเขาจะเอาแต่ใจตัวเองตัวเราก็ต้องลดตัวเองลงบ้างนะครับเพื่อให้รู้ ว่าโอเคอย่างน้อยเขาเข้มแข็งเราอ่อนเราก็ต้องยอมเขาก่อนอะไรประมาณนี้พอเวลาเราเข้มแข็งเราก็สามารถโดดเด่นกว่าเขาได้แล้วก็ ตอนนั้นเราก็ค่อยเป็นฝ่ายลุกแทนนะครับให้เขาเป็นฝ่ายรับแทนในตรงจุดนั้นนั่นเองนะครับตอนนี้เราต้องดูชั้นเชิงให้ดีว่า ตอนไหนควรลุกตอนไหนควรรับนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำยังไงก็ทำมันเรื่องของเราอะไรประมาณนี้มันก็เกิดการปะทะกันเหมือนกับเสือ2ตัวที่อยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้มันจะเป็นการข่มกันนะครับสุดท้ายมันก็แตกกันอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของเราจะระหองระแหงได้ง่ายถ้าเราไม่รู้จุดที่เราควรจะ ต้องลงบ้างหรือควรที่จะโดดเด่นอะไรเงี้ยนะครับดูการจะดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะจะได้รู้เขารู้เราไงอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปมานะครับก็จะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เราจะอยู่อย่างยืดยาวออกไปนั่นเองนะครับต่อไปดาวพุธนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายในวันที่30ธันวาคม 2563 ซึ่งจะอยู่ในเดือนธันวาคมแค่2วันเท่านั้นนะครับยังไงก็ขอยกยอดไปในเดือนมกราคม 2564 แล้วกันนะครับยังไงก็ติดตามคำพยากรณ์ได้เดือนหน้านะครับในเดือนธันวาคมมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนมากไปในทางที่ดีแล้วนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยให้คุณกับดวงชะตา2ปีครึ่งจากนี้ไปนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีด้วยกับการโคจร ยกย้ายของดาวเสาร์ที่ดีต่อไปนี้นะครับ2ปีครึ่งก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ ในคราวหน้านะครับสามารถกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ